สวัสดีครับ Steel Family นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวที่พัก แล้วก็บริเวณชายหาดท่าทุ่งโป่งนะครับผมอยู่ที่สัตหีบชลบุรีนะครับใกล้ๆกรุงเทพเลยนี่นะครับเมื่อเลี้ยวเข้ามาแล้วนะครับ เราจะเห็นกับบรรยากาศทะเลอันสวยงามแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปจอดรถณสถานที่พักกันก่อนเลยนะครับ สถานที่จอดรถนี่กว้างมากนะครับ สามารถจอดรถได้หลายคันเลยนะครับ ตรงนี้ก็คือบ้านที่เราได้จองไว้ล่วงหน้านั่นเองนะครับ ผมเป็นบ้านแฝดนะครับ มีห้องคู่นะครับ ผมติดกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศด้านในกันนะครับ ผมเปิดประตูเข้าไปดูกัน โอ้โห มีตู้เย็นมีทีวีนะครับ แล้วก็มีแอร์ให้ด้วยนะครับ มีเตียงนอนสี่เตียงนะครับ เรามาเช่าอยู่กันนะครับ ห้องนี้นะครับทั้งหมด หก คนนะครับ ผมก็จะมีผู้ใหญ่สี่นะครับ แล้วก็เด็กอีกสองคนนะครับ เรามาดูกันต่อที่ห้องน้ำนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศตัวห้องน้ำมีอ่างล้างหน้าล้างมือนะครับ ตัวนี้ก็เป็นห้องน้ำนะครับ ก็จะมีฝักบัวให้อาบน้ำอยู่ด้านในนะครับผม และถ้าเราเดินออกมาจากห้องนะครับ เราก็จะเจอกับบรรยากาศดีๆนะครับ จะเห็นกับท้องทะเลสวยๆแบบนี้ แล้วก็จะมีเพื่อนบ้านของเราด้วยนะครับ ที่อยู่ข้างๆนั่นเองนะครับ ตรงนั้นก็จะเป็นบ้านเช่าเหมือนกันนะครับ ผมก็จะมีบ้านเช่าแบบบ้านเดี่ยวให้ด้วยนะครับ ก็ลองเลือกดูได้นะครับ ผมมีให้เลือกหลายหลังเลย บ้านพักของเราติดถนนนะครับ สามารถที่จะเดินทางได้สะดวกนะครับ นี่นะครับ ผมคนกำลังเยอะเลยนะตอนนี้ ตอนนี้นะครับจะเป็นเวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกานะครับ หรือว่าช่วงบ่ายๆนั่นเองนะครับ เมื่อเราเดินข้ามถนนมานะครับ ก็จะเจอกับที่นั่งพักนะครับ ทั้งหมด สาม จุดนะครับ ตรงนี้เหมือนเป็นแลนด์มาร์คของตรงนี้เลยนะครับ จะต้องมานั่งถ่ายรูปบริเวณณจุดนี้นะครับผม อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศนะครับ ถ้าเรามองเข้าไปบริเวณบ้านพักนะครับ จะมีบ้านอยู่หลายหลังให้ได้เช่านะครับ มาดูบรรยากาศบริเวณชายหาดของเราบ้างนะครับ ผม ตรงนี้ก็จะเป็นชายหาดที่เราพักอาศัยอยู่นะครับ ก็จะมีหินบ้างนะครับ เล็กน้อยในส่วนนี้นะครับ แต่น้ำใสมากๆนะครับ ตรงนี้สะอาดนะครับ แล้วก็คลื่นลมไม่แรงนะครับ คนก็ไม่ค่อยเยอะด้วยนะจุดนี้นะครับผม อ่า เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศกันรอบๆนะครับ เราจะถ่ายบรรยากาศรอบๆ สามร้อยหกสิบ องศาให้ได้ชมกันเลยนะครับ บริเวณนี้นะครับผม เพราะว่ามีคนสนใจที่จะมาเที่ยวกันเยอะแยะมากมายเลยนะครับ แต่ก็หารีวิวยากนะครับผม เราก็เลยจะอาสารีวิวให้ทุกคนได้ดูนะครับ อ่า เราก็ลงไปสัมผัสน้ำให้ดูนะครับ เมื่อมองออกไปไกลๆนะครับ ก็จะเห็นกับวิวเกาะนะครับ นี่จะมีเกาะสวยๆไกลๆให้เราได้มองด้วย อ่ะด้านไกลนู้นนะครับ ก็จะเป็นหาดสอนะครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูบรรยากาศบริเวณหาดสอด้วยนะครับ ตรงนู้นก็จะมีผืนทรายนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นก้อนหินนะครับ แต่น้ำใสนะครับผม อ่ะ ได้เวลาเล่นน้ำกันแล้วนะครับ ตอนนี้น้ำเริ่มขึ้นแล้วนะครับ อ่ะ เดี๋ยวไปเล่นน้ำกันนะครับ ก็ใส่ชูชีพให้เรียบร้อยนะครับ ผมสำหรับเด็กเล็กก็ต้องอยู่ในการดูแลของผู้ปกครองด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะมา ขึ้นเรือยางกันนะครับ เราเตรียมเรือยางมาด้วยนะครับผมนี่เด็กขึ้นได้นะครับสามคนเลยนะครับ เรือยางลำนี้นะครับผมใครสนใจเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับสำหรับเรือยางแล้วก็เสื้อชูชีพนะครับ สามารถจะเข้าไปดูเลือกซื้อกันได้นะครับ เอาไว้เล่นน้ำเนี่ยจะได้ปลอดภัยแล้วก็สนุกด้วยนะครับผมสำหรับการเล่นน้ำบริเวณนี้นะครับผมแนะนำว่าให้ใส่รองเท้าด้วยนะครับ เพราะว่ามันมีหินอยู่นะครับผมใส่รองเท้าก็สามารถที่จะลงไปเล่นน้ำได้นะครับ บริเวณหาดทุ่งโป่งที่เรามาเล่นน้ำกันนะครับคลื่นลมไม่แรงนะครับผมน้ำไม่แรงนะน้ำใสนะครับ แล้วก็คนก็ไม่เยอะด้วยนะครับ เล่นน้ำได้สบายๆเลยนะครับ ตรงนี้น้ำก็ออกจะเย็นๆนะครับ แต่ว่าที่เราเล่นน้ำกันเนี่ยเราไปเล่นกันตอนเวลา สิบห้านาฬิกาโดยประมาณนะครับ น้ำก็จะเย็นๆอุ่นๆนะครับผมอ่ะตรงนี้เราก็เดินมาถึงบริเวณหาดสอนะครับ ตรงหาดสอเนี่ยจะมีทรายด้วยนะครับ สามารถจะเดินจากหาดทุ่งโป่งนะครับ มาที่หาดสอได้นะ มันไม่ไกลกันนะครับ ผมเดินเข้ามาได้เลยนะครับ เมื่อเดินเข้ามาแล้วเราก็เล่นน้ำได้เลยนะครับ จุดนี้นะครับผม น้ำใสเหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันอยู่ติดกันนั่นเองนะครับ แต่ตรงนี้ก็จะพิเศษนิดนึงนะครับ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยจะมีชายหาดด้วยนะครับผมสามารถเดินเล่นได้ตลอดทั้งชายหาดนะครับผมสามารถเล่นได้ทุกจุดบนชายหาดเลยนะครับผมตอนนี้ก็จะมีผู้คนเริ่มเยอะแล้วนะครับ เพราะว่าบรรยากาศเนี่ยก็เริ่มตกเย็นแล้วนะครับผมอ่าอันนี้น้องสติลนะครับ ก็เอาขนมมากินด้วยนะครับผมเพราะว่าเล่นน้ำไปก็หิวนะครับ ก็เลยเอาลงมากินด้วยซะเลยนะครับผมแหมขนมของเขานี่ พกพาง่ายนะครับผมอร่อยนะครับผม ดูดิกินในน้ำยังอร่อยเลยนะครับผม เด็กๆชอบแน่นอนนะครับผมชายหาดตรงนี้นะครับผมเพราะว่าน้ำเนี่ยนิ่งมากนะครับผมแล้วก็ใสด้วยนะครับผมไม่ค่อยมีคลื่นนะครับ สามารถเล่นได้สบายๆเลยนะครับผม น้ำเนี่ยใสมากนะครับผมเย็นสบายนะครับผม ตอนนี้ก็เห็นบรรยากาศนะครับ ผู้คนเริ่มจะมากันเยอะแล้วนะครับ บริเวณชายหาดนะครับณตรงนี้นะครับผมก็จะมีต้นสนด้วยนะครับผมบริเวณหาดสอเนี่ยจะมีต้นสนอยู่เลียบชายหาดเลยนะครับผมสามารถเดินถ่ายรูปสวยๆบริเวณชายหาดได้เลยอ่าตอนนี้ก็เป็นเวลาเย็นแล้วนะครับผมตอนนี้ก็ค่ำมืดแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศยามค่ำคืนกันบ้างนะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะครับ บริเวณหน้าบ้านนะครับผมก็จะมีไฟนะครับผมเป็นสปอตไลท์สองดวงนะครับส่องสว่างทุกบ้านพักเลยนะครับผมสว่างมากๆนะครับ ตอนนี้ทุกคนก็อาบน้ำแต่งตัวนะครับผมเพื่อเตรียมที่จะรับประทานอาหารนะครับผมไกลๆตรงนู้นนะครับผมก็จะเป็นร้านอาหารนะครับ เราสามารถที่จะโทรสั่งก็ได้นะครับ หรือว่าจะเดินไปสั่งที่ร้านอาหารก็ได้นะครับผมอ่านี่ก็เป็นบรรยากาศตอนเย็นๆนะครับ เวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกานะครับผมก็จะเริ่มค่ำมืดแล้วอ่าเราก็มาตั้งเตานะครับผมเพื่อทำเมนูปิ้งย่างได้นะครับ ตรงนี้สามารถทำเมนูปิ้งย่างที่บริเวณหน้าบ้านของเราได้ด้วยนะครับ มีม้าหินอ่อนให้ได้นั่งนะครับผมบริเวณหน้าบ้านม้าหินอ่อนเนี่ยตัวใหญ่มากนะครับ มีทั้งหมด สอง จุดเลยนะ เราเช่าบ้านไว้ทั้งหมด สอง หลังนะครับผมหลังแรกเนี่ยเป็นบ้านแฝดนะครับผมอีกหลังหนึ่งเนี่ยเป็นบ้านเช่าบ้านเดี่ยวนะครับผมโดยเราได้ทำการจองไว้ล่วงหน้านะครับ ก่อนที่จะมาพักนะครับผมก็แนะนำว่าให้ทำการติดต่อขอจองไว้ล่วงหน้านะครับผมเพราะว่าคนมาจองเนี่ยยิ่งเทศกาลท่องเที่ยวนะครับ คนเขาก็จะจองล่วงหน้ากันเป็นอาทิตย์เป็นเดือนก็มีนะครับผมอาจจะทำให้ห้องเนี่ยไม่ว่างได้นะครับ ยังไงก่อนที่จะมาเข้าพักนะครับ แนะนำว่าให้ติดต่อยังเจ้าของที่พักก่อนนะครับ ผมว่ามีห้องว่างหรือเปล่านะครับ ตอนนี้เราก็เตรียมตัวที่จะรับประทานอาหารแล้วนะครับผมตอนนี้เวลาก็ค่ำมืดนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราพาเด็กๆนะครับ ผมมาเดินสำรวจยามค่ำคืนนะครับ ผมเรามาหาดูกุ้งหอยปูปลานะครับ ผมนี่นะครับผมเป็นบรรยากาศยามค่ำคืนนะครับ นี่อันนี้ก็เป็นน้องปลาตีนนะครับ ผมน้องปลาตีนตัวเล็กๆนะครับ ผมอาศัยอยู่ตามชายหาดนะครับ นี่นะครับผมเราสามารถมาเดินสำรวจยามค่ำคืนได้ด้วยอ่านี่ก็อีกเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งอยู่ใกล้ๆกันนะครับ มีน้องหอยด้วยเห็นไหม เห็นน้องหอยไหม มีน้องหอย มีปลาตีน น้ำใสมากเลยนะครับ อันนี้เราถ่ายตอนกลางคืนนะครับ เวลาประมาณสองทุ่มนะครับผม เดี๋ยวเรามารับชมกันต่อที่ อี พี สอง นะครับ มาดูบรรยากาศตอนเช้ากันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ